ถ้าสนใจก็สามารถโทรมาได้นะคะ
ว่าวอีสานหน่อย
<laughs> ค่ะสำหรับหนูเป็นคนอีสานนะคะ เป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ก็ได้มาทำงานกับดรกับประมาณปีปีหนึ่งปีหน่อยๆค่ะค่ะรู้สึกว่าอาดีของเพิ่นนี่ดีอีหลีค่ะ แล้วก็ลูกค้าก็ได้นำไปใส่จริงเห็นผลจริงนะคะสำหรับนาข้าวจั่งซี้เพิ่นก็ได้ผลผลิตจากที่ว่ามีนายี่สิบห้าไร่ก็ได้ข้าวตั้งยี่สิบเจ็ดตันใช่ไหมคะแล้วก็ลดปุ๋ยลดยาเฮาทุกมื้อนี้ปุ๋ยมันก็แพงเนาะค่ะถ้าได้ใส่ของเพิ่นนี่เพิ่นก็สิการลดปุ๋ยนะคะลดต้นทุนเฮาก็สิได้กำไรหลายเนาะค่ะก็อยากเชิญชวนแล้วก็อยากจะแนะนำเกษตรกรชาวอีสานบ้านเฮานะคะลองหันมาใส่โปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งลองเบิ่งนะคะเปิดใจจักหน้อยหนึ่งนะคะลองอ่านำไปใส่เบิ่งถ้าเห็นผลดีนะคะค่ะใส่ได้ตลอดเลย
ดินไม่แข็ง
ค่ะแล้วก็ดินบ่แข็งพร้อมนะคะปรับสภาพดินได้ดีเลยนะคะสามารถใส่ได้กับพืชผักต่างๆพืชไร่พืชสวนใส่ได้หมดนะคะค่ะถ้าสนใจก็สามารถโทรมาได้เด้อค่ะ <laughs> ค่ะ
ลองเดินดูดิว่าดินอ่อนนุ่มแค่ไหนอ๋อยบยาบยบยาบนะ
ค่ะ
เออ ดินไม่แข็ง
ดินไม่แข็ง
รากก็เดินดี
ค่ะ
อ่า